สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ หลังจากที่ทางภาครัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรี ให้เปิดลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่ง รับเงินอีกจำนวนคนละ 3,000 บาท และผ่านมาแล้วนั้น ตอนนี้นะครับใกล้ถึงเวลาหรือวันเวลาที่จะเปิดลงทะเบียนกันแล้ว ซึ่งจะเปิดลงทะเบียนวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้ แต่บางท่านนะครับหรือหลาย ๆ ท่านอาจจะทราบข้อมูลข่าวสารมาบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางท่านอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน จึงอาจจะเป็นเหตุให้ท่าน ไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งก็ได้นะครับ อย่านิ่งนอนใจไปนะครับ เพราะว่าคนที่ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 และเฟส 2 อาจจะบอกว่าเราได้สิทธิ์แล้วแน่ๆ ไม่ใช่นะครับผม ท่านจะต้องทำตามรายละเอียดในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ จึงจะได้รับสิทธิ์ อย่านิ่งนอนใจไปนะครับ ถ้าท่านอยู่เฉยๆ ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 ท่านก็จะต้องลงทะเบียนตามรายละเอียดในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ จึงจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และสามารถใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ได้ ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ที่สำคัญลงแต่รายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงนะครับ อันดับแรกผมขอแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นเลย เริ่มต้นก็คือวิธีการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ1นะครับ1ผมจะทำให้นะครับทีละส่วนทีละส่วนไล่ไปนะครับ จนถึงคนที่ลงทะเบียนเฟส1และเฟส2ไปแล้วทำไมจะต้องมาลงทะเบียนเฟส3ใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับ1นะครับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www โครงการคนละครึ่ง .com รอ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนตั้งแต่ 14 มิถุนายน 64 เป็นต้นไป 2 ตามผมเลยนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์ผ่าน G Wallet ตามผมมาเลยนะครับ 3. รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้จ่ายตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปี 64 ถึง 31 ธันวาคมปี 64 เป็นต้นไป ซึ่งการใช้เงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าจะได้รับเงิน 3,000 วันไหน และอะไรอย่างไรนะครับผมสำหรับข้อมูลโครงการที่ผมได้แจ้งไปเนี่ยอันนี้จะเป็นคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะครับผม ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและจะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่าน 3 โครงการ 3 โครงการนี้คืออะไรครับผม 1 คือท่านจะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งโครงการของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เดือนละ200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 2. ผู้ที่รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็คือผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนและลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้รับเดือนละ200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนเริ่มกรกฎาคมถึงธันวาคมเช่นเดียวกัน 3. คนที่เข้าร่วมโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้กลุ่มนี้จะได้รับ 7,000 บาทนะครับท่านจะต้องไม่เป็นผู้ที่รับสิทธิ์ผ่าน 3 โครงการนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับผ่านโครงการคนละครึ่ง โอเคนะครับซึ่งสิทธิประโยชน์นี้ก็อาจจะเหมือนที่ท่านเคยได้รับเฟส 1 และเฟส 2 นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ รัฐบาลสนับสนุน 50% โดยให้เป็นสิทธิ์ คนละครึ่ง นะครับแล้วก็รับสิทธิ์ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันหรือสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทตลอดระยะเวลาโครงการ 3. ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังช่อง G Wallet กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโอเคนะครับผม ในส่วนของการลงทะเบียนตรงนี้นะครับที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นว่าผู้ที่เคยลงทะเบียนทั้งเฟส 1 และเฟส 2 แล้วอย่านิ่งนอนใจไปนะครับว่าตัวท่านได้สิทธิ์รับเงินตรงนี้แล้วไม่ใช่นะครับผมท่านจะต้องเข้ามาลงทะเบียนตามรายละเอียดที่ผมจะแจ้งดังต่อไปนี้ด้วยนะครับมิฉะนั้นก็จะถือว่าท่านไม่มีสิทธิ์ รับเงินผ่านโครงการคนละครึ่งแต่อย่างใดนะครับผมในส่วนของผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยก็จะต้องลงทะเบียนตามที่ผมแจ้งด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ขีดเส้นใต้นะครับจะได้ไม่งงนะครับผมก็คือ ตรงนี้นะครับผมเอาตรงแถวบนก่อน กลุ่มผู้ลงทะเบียนเฟส 3 ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดนะครับก็คือไม่เป็นผู้ที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนหรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่เป็นผู้ที่รับสิทธิ์ผ่านโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เป็นบุคคล ที่มีอายุ 18 ปีและเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับจึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้นั่นคือข้อที่1นะครับ แล้วก็หมายเหตุผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 และเฟส 2 แล้วเห็นไหมครับผมตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ สามารถลงทะเบียนได้นะครับผมก็คือท่านจะต้องลงทะเบียนเห็นไหมครับตามที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ตรงนี้นะครับ รอบที่1นะครับผมจะได้รับเงินอะไรอย่างไร โครงการนี้เขาจะแบ่งออกเป็น2รอบรอบที่1นะครับจะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน64จำนวน 1,500 บาทรอบที่2ได้รับ1ตุลาคม64ถึง31ธันวาคม64อีก 1,500 บาทรวมเป็น 3,000 บาทแต่บางท่านบอกว่าเอ้ยแล้วจะแบ่งทำไมเป็น2รอบก็คือ สมมุติท่านได้รับตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนะครับผม 1,500 แล้วก็ใช้สิทธิ์ตามที่รัฐให้ และท่านได้ใช้สิทธิ์หมดก่อน วันที่ 30 กันยายนนะครับ ท่านก็จะต้อง หยุดใช้เงินผ่านโครงการคนละครึ่งไปก่อน นะครับเพราะท่านใช้สิทธิ์ของท่านจำนวน 1,500 บาทหมดไปแล้ว ท่านจะได้รับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อถึงเดือนตุลาคมวันที่1นะครับอีก 1,500 และใช้สิทธิ์ได้ถึง 31 ธันวาคม 64 นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงแบบนี้นะครับอย่างงนะครับผม โอเค ช่องทางการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทั้ง ผู้ใช้รายเก่าและรายใหม่ก็คือคนที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2มาก่อนนะครับและรวมเฟส3นะครับลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมผูก G-Wallet นะครับผมกดแถบโครงการคนละครึ่งนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนนะครับผมในส่วนของผู้ที่ เอาของลงทะเบียนใหม่เลยเนาะถ้าคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนใหม่นะครับผมไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนทั้งเฟส1เฟส2เนี่ยวันที่14 มิถุนายนนี้ท่านก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ www.konlakhrueng.com แล้วก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ ทำการสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับเพื่อรับสิทธิ์ของท่านตามที่ผมได้แจ้งไว้ ในส่วนของโครงการคนละครึ่ง ในส่วนของผู้ที่เคยลงเฟส1และเฟส2มาแล้ว แล้วที่ผมบอกว่าทำไมจะต้องลงทะเบียนใหม่นั้นก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส3ให้สิทธิ์จำนวน31ล้านคน แบ่งเป็น ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2มาแล้วจำนวน15ล้านคนซึ่ง15ล้านคนนี้จะต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับผมไม่รวมกับผู้ที่เคยลงทะเบียน เฟส3อะไรแต่อย่างใดมันไม่เกี่ยวกันนะครับก็คือแบ่ง2ส่วนเดี๋ยวท่านงงส่วนที่1คือ โครงการเฟส1เฟส2ที่เคยลงทะเบียนแล้วก็จะต้องลงทะเบียนใหม่คนที่เคยไม่เคยลงเฟส1เฟส2ก็จะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับประมาณนี้ ทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการรับ31ล้านสิทธิ์ต้องสมัครและลงทะเบียนเห็นไหมครับผมเขาแจ้งอย่างชัดเจน31ล้านสิทธิ์คืออะไรคนที่เคยลงทะเบียนเฟส1เฟส2คือ15ล้านสิทธิ์คนที่ยังไม่เคยลงครั้งนี้ให้อีก16ล้านคนก็เท่ากับ31ล้านสิทธิ์นะครับ ต้องลงทะเบียนใหม่แม้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2มาแล้วก็ต้องเข้าไปสมัครเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์กรอกข้อมูลเพิ่มเติมอาทิเช่น ชื่อสกุลเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรประชาชนใหม่และอาจรวมถึงข้อมูลรายได้ประเภทรายได้อะไรประมาณนี้นะครับ การลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3สามารถลงทะเบียนได้2ช่องทาง 1 ลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com 2. ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมผูก J-Wallet กดแถบโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการ มาตรการรัฐที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมก็คือคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเนี่ยเข้าไปที่ www คนละครึ่งแต่ถ้าคนที่เคยลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งแล้วและต้องการรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในครั้งนี้ท่านจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังกดในแถบโครงการคนละครึ่งและกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่เคยรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อนให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งที่เว็บไซต์โครงการคนละครึ่ง .com เท่านั้นสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2มาแล้วหากต้องการกด รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง 3,000 ในครั้งนี้ จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งทางใดทางหนึ่งก็ได้ เพื่อกรอกข้อมูลและกดรับสิทธิ์หมายความว่าถึงท่านจะลงเฟส1เฟส2มาแล้วท่านอย่านิ่งนอนใจไปนะครับว่าตัวท่านได้รับสิทธิ์แล้วไม่ใช่นะครับท่านจะต้องกดเข้าไปลงทะเบียนเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์ของท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ กระทรวงการคลังชี้แจงว่าไม่มีการโอนเงินเข้าเป๋าตังแบบอัตโนมัติสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2ย้ำว่าทุกคนจะต้องลงทะเบียนหรือสมัครกดรับสิทธิ์อีกครั้งสำหรับผู้ที่ลงโครงการคนละครึ่งเฟส1เฟส2มาแล้วเพื่ออัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน และยืนยันข้อมูลคัดกรองตรวจสอบเนื่องจากเงื่อนไขมาตรการเยียวยาโควิดในครั้งนี้กำหนดว่า ใน4มาตรการเยียวยาที่ออกมา1คนจะได้รับสิทธิ์เพียง1โครงการเท่านั้นนะครับผมตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่า ท่านนะครับจะต้องไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านจะต้องไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่ม รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ที่เคยลงทะเบียนโครงการเราชนะมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับผมและโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมตามนั้นนะครับท่านจะต้องไม่เป็นบุคคลนั้นก็คือใครที่เคยลงทะเบียนโครงการเฟส1เฟส2มาแล้วก็จะต้องมากดยืนยันและลงทะเบียนใหม่เพื่อให้ระบบของโครงการคนละครึ่งตรวจสอบข้อมูลของท่านเพื่อยืนยันว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินผ่านโครงการ คนละครึ่งเฟส3ใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส3เปิดลงทะเบียนวันจันทร์ที่14มิถุนายน64ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นต้นไป แม้ครั้งนี้เปิดให้สิทธิ์ถึง31ล้านสิทธิ์แต่หากเต็ม สิทธิ์เต็มเมื่อไหร่ สิทธิ์เต็มเมื่อไหร่นะครับผมฟังดีๆนะครับสิทธิ์เต็มเมื่อไหร่ก็คือท่านที่ลงเฟส1เฟส2แล้วอาจจะนิ่งนอนใจไว้ได้แล้ว ท่านนิ่งนอนใจไปแล้วก็ไม่ได้มาลงทะเบียนก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินในครั้งนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับหากสิทธิ์เต็มเมื่อไหร่ก็จะปิดรับลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3ทันที เงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ18ปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน1บัตรประจำตัวประชาชนหรือ1คนเนี่ยสามารถลงทะเบียนหรือรับสิทธิ์ได้เพียง1โครงการเท่านั้นตามที่ผมแจ้งไว้ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่เป็นผู้ที่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่เป็นผู้ที่ ลงทะเบียนรับเงิน ผ่านโครงการเราชนะนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะว่า กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงิน200 บาทเหมือนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ไม่เป็นผู้ที่ อยู่ในกลุ่มยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับโครงการคนละครึ่งจะแบ่งออกเป็น2เฟสหรือ2งวดนะครับงวดที่1ตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 1,500 งวดที่2ตัดตุลาคมถึงธันวาคมอีก 1,500 อย่างเช่นเดือน กรกฎาคมนะครับผมถึงกันยายนท่านได้รับ 1,500 ถ้าท่านใช้สิทธิ์หมดแล้ว ก่อนนะครับผมก่อน เขาเรียกว่า3เดือนเนาะครั้งหนึ่งก็3เดือน3เดือนอย่างเงี้ยถ้าท่านใช้สิทธิ์หมดก่อนท่านก็จะต้องไปรอ รอบ2นะครับผมตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดการลงทะเบียน และเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งเฟส3ที่ บางท่านอาจจะได้รับข้อมูลมาอย่างผิดพลาดคลาดเคลื่อน ซึ่งบางท่านนะครับบอกว่าเอ้ยลงเฟส1เฟส2มาแล้วอาจจะได้รับสิทธิ์เลยไม่ใช่นะครับผมท่านจะต้องเข้าไปยืนยันตัวตน ที่เว็บไซต์คนละครึ่งหรือ แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านใหม่อีกครั้งเพื่อรับสิทธิ์ต่อเนื่องแต่ถ้าใครที่ บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่เคยลงก็จะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com เท่านั้นนะครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดและเงื่อนไขในการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง วันที่ 14 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ